น้ำพุร้อนนะคะ ควันออกแล้วนะนี่แค่หน้าด่านนะ
คนละเท่าไหร่ไม่รู้
อันนี้เขาเรียกอะไรหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาตินด2โป่งน้ำร้อน
คนละ50 บาทของเรา100
อันนี้นะน้ำพุร้อนอยู่หน้างาน
300 บาทเหรอ
อันนี้ค่าเข้าคนละ50 บาทผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่50นี่ป้ายอันนี้ค่าใช้จ่าย
ถ้าชาวต่างชาติเนี่ย300เนี่ยนะ
นี่
เอาไปได้
อันนี้ค่าใช้จ่าย ที่เราจะไปดูกัน ที่เราจะเข้าไปเที่ยวกันนะคะ
ต้องเหมือนอย่าง
ไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนม
เดี๋ยว จ่ายทีเดียวแล้วก็
เดี๋ยวนี้คนขับรถ
ไปเก็บกันให้
พี่เกลือไปคนไปเคลียร์ เดี๋ยวเราก็จะให้เขาทีหลังนะคะ เตรียมตัวขึ้นไปแล้วนะคะกรมอุทยานแห่งชาตินะคะ ต้องทรงตัวให้ดีนะคะในระหว่างการเข้าเกียร์ โอ้ my god อันนี้จะเป็นไม้ที่เขาเก็บไว้นะคะ อ่ะคึกครื้นกันใหญ่เลยนะคะ อันนี้คือรถนำเที่ยวนะคะ
ผมมารักษาการ
อ่ะคุณยายก็มา
ไข่แตกแล้ว
คุณยายก็มาด้วย
อะไรวะเข้าไข่ให้ไข่แตก
นี่ก็คือเพื่อนๆที่มาด้วยกันนะคะหนึ่งลำรถนะคะ อันนี้เจ๊ใหญ่นะคะ เจ๊ใหญ่ของเรา
เข้าไข่ยังไงให้ไข่แตกไม่ใหญ่
พกไข่มาด้วย
ไม่เอาลงลูก
เอาไข่มาต้ม
ป้าเอามาจากร้านมันแตกก็เลยไม่เอามาใส่
ไหนดูไข่
มัน
แตกแล้วโอ้ไข่นะคะเราจะมาลวก
มาหน่อย เออไข่จะมาลวกร้อนนะคะบอก
แตกไปแล้วหนึ่งฟอง
แตกไปแล้วหนึ่งฟองค่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะ โอ้ บ่อน้ำพุร้อน บรรยากาศร่มรื่นมาก อันนี้เราต้องเดินเข้าไปเองต่างหากนะคะรถจอดข้างนอกรถไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ ไปเย็นๆไปเย็น
เออเข้าไป หรือหมูสามชั้นก็ได้เออหมูสาม
แต่คุณยายก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะ ยังเดินมาเที่ยวกับเรา อันนี้กลุ่มสาวๆหนุ่มๆโอ้เดินนำหน้าไปหมดแล้ว หนุ่มๆกลัวจะไม่ได้อาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะคะ เรามี
อันนี้จะมีกางเต็นท์ด้วย มีกางเต็นท์ด้วยนะเห็นไหมให้กางเต็นท์ได้ด้วย ก็นั่นน่ะจุดกางเต็นท์เนี่ยเนาะ ช่วงไหนไม่รู้นะเขาจะมาเที่ยวกันนะ เราหยุดยาวกันมั้งเนาะ ถ้าไม่โควิดน่าจะเยอะนะ ถ้าสมมติว่าถ้าไม่มีโควิดน่าจะเยอะนะ รถเข็น คุณยายเดินอยู่ข้างหลังนะคะถ้ามีรถเข็นจะดีเลย สำหรับคนแบบสูงอายุเนาะแต่เขาอยากเที่ยวอะไรประมาณนี้ ถ้ามีบริการจะยิ่งดีเลยนะคะ มีทางเดินเข้ามาก็จะมีทานน้ำทานสายน้ำแบบใสๆเลยนะคะ ใสสุดเลยน้ำใสมาก ใสแล้วก็เย็นด้วยบรรยากาศนะยาวไปถึงนู่น ไม่มีอะไรเลยดูสิมีทราย น่าจะเป็นอะไรนะห้องน้ำหรือว่าอะไรหรือว่าห้องพักนั่นน่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันใสมากเถาวัลย์ก็เยอะมากก็คือป่าจำลองชัดๆเลยนะเนี่ย เป็นป่าจำลองชัดๆเลย นี่คือเถาวัลย์ ไอ้ไข่แมงดาจริงๆเลยนะเนี่ยมันออกตามดินจริงๆเลยนะคะเนี่ยโอ้บางต้นก็ล้มไปละบางต้นก็ล้มไปแล้วทำไมมันล้มมาเนี่ยมันอ่อนเขาเอามาเสียบเฉยๆเปล่าเนี่ยไม่น่าจะใช่เนี่ย สวยอะ สวย ต้นอะไรเนี่ย มันจะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเดี๋ยวไปถามเขาก่อนนะว่ามันคืออะไรเนี่ยต้นนี้ แต่มันก็ออกมาจากดินเลยนะสวยมาก น้ำตกแบบเล็กๆไม่ค่อยเยอะแล้วก็เขาก็จะทำแบบสะพานข้ามให้เราด้วยนะคะใครอยากจะไปเป็นพรีเซนเตอร์บนสะพานไปได้เลยนะคะอันนี้ไปอยู่กลางสะพานเลยสวยมากคือเย็นอะน้ำก็โคตรใสเลยมีทรายไม่รู้ว่ามันเป็นทรายธรรมชาติหรือว่าเขาเอามาลงนะน่าจะเอามาลงนะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดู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 ไปแล้วค่ะนางแบบเราไปยืนบนกลางสะพานโอ้ยยิ้มหวานยิ้มหวานเฮ้ยบ๊ายบายบอกมือทักทายท่านผู้ชมหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นบนสะพานที่เขาทำมาข้าม น้ำตก จะไหลผ่านตรงนี้นะคะ คือน้ำใสมากนะคะ แล้วเขาจะทำสะพานข้ามเลยเนาะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับอาบน้ำแร่ แช่น้ำนมอุ้ยพี่ตาเปิ้ลอยากไปถ่ายรูปตรงกลางนี่มั่งเลยเนาะแต่เราไม่รู้ว่าจะไปยังไงเนาะ ฮะ ใสก็ถึงว่าเนี่ยอยากจะไปอยู่ตรงกลางเนี่ยมันไปไม่ได้กระโดดไม่ได้ <laughs> เนี่ยค่ะน้ำใสใสค่ะ จะมีโขดหินอยู่
เป็นน้ำร้อนแล้วเขาก็เดินไปได้เหรอเดินไปได้เหรอถึงเปียกแล้ว พูดดีกว่า
นะเห็นไหมมีโขดหิน <laughs> เราก็อยากจะกระโดดไปตรงกลางแต่กระโดดไม่ได้มันไกลเกิน ไม่งั้นเปียกนอกจากเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ใช่ไหม
เป็นน้ำร้อน
น้ำร้อน
อันนี้
น้ำร้อนทำไมไม่มีควันนะเนี่ย
เลยอันนั้นมันเย็นนะน่ะไม่เขาทำให้เราแช่ขา
อันนี้เย็นนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบเย็นอยู่เนาะยังไม่ร้อนนะโคตรใสเลย
อันนี้ร้อนจ้ะอันนี้ร้อน
อันนี้ร้อนเหรอ
ร้อนค่ะ
ทำไมไม่มีควันนะ
นี่มาดูตรงนี้ไม่มันกำลังพอดีไง
เดี๋ยว อ๋อมันอุ่นมันอุ่นนะคะอันนี้เอามือแตะดูนะคะเนี่ย นี่ลองเอามือแตะดูละ มันอุ่นนะคะเพื่อนๆ อุ่นมาก ยังไม่ถึงกับร้อนตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปหาจุดที่ร้อนที่สุดเพื่อที่จะไปต้มไข่ นี่
ข้างนั้นเนี่ยนะตรงเนี้ย
อุ่นอันนี้อุ่นอยู่แช่ได้เลยเนี่ย
เนี่ยมันพิการจับมันอืม
คุณยายหาที่นั่งอยู่นะ <laughs> ได้ที่ละได้ที่ทีสาวเซ็กซี่เยอะมากเลย อุ่นอุ่น อุ่นอุ่น อุ่นเหมือนกัน โอ้ยมีทองด้วย มาร่อนทองกันเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย จุดอุณหภูมิในบ่อ36องศาเซลเซียส โอ้ยสะพานไม้อะไรเนี่ย ไม่ไผ่โอ้ยต้องค่อยๆเดินนะคะ อันนี้มีควันเริ่มอุณหภูมิเริ่มขึ้นละเริ่มมีควันละตรงเนี้ย เริ่มมีควันละ อันนี้จะเป็นโป่งน้ำร้อนท่าปายนะคะจะเรียกกันเนาะ โอ้ต้องขึ้นไปอีกตั้งสูงเลยนะเนี่ย นี่นะ อันนี้เราจะไปหาจุดที่ร้อนที่สุด จุดที่ร้อนที่สุดคือจุดที่สูง
ที่สุดในที่นี้ ที่เราผ่านมานี่ยังไม่ร้อนนะคะแค่30กว่าองศาเซลเซียสเอง36องศา เราจะไปหาจุดที่แบบว่าร้อนจัดๆเลย เพราะว่าเราพกไข่มากินด้วยนะคะไข่อยู่ในถุงเห็นไหม
เห็นไหม ข้างบนเรา เริ่มจะมีควันแล้วค่ะเริ่มร้อนแล้วเขาจะไหลมาประมาณเหมือน
แล้วลงมาข้างล่าง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายใกล้ๆกันนะค่อยๆไปโอ้ถึงจุดสุดยอดละ อันนี้คือจุดที่ร้อนที่สุดแล้วก็สูงที่สุด
จุดสูงสุดแล้ว ก็คือจุดนี้เอง อันนี้ก็คือเพื่อนๆที่มาด้วยกันนะคะเขามารอก่อนแล้วเขาเดินมาก่อนเรา ควันออกเลยเห็นไหม <laughs> ควันออกเลยสังเกตด้วยนะ
ถ้าไข่เล็กๆอะสุกไวอยู่มั้ง
อันนี้อุณหภูมิในบ่อ80องศาเซลเซียสเนาะ นี่ อันนี้คือเราจับเลย ประวัติเขา ก็สามารถ search อ่านดูในเน็ตได้เลยเนาะ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังห้วยน้ำดัง
ดูสิเนี่ยบังคับเนี่ย
รายละเอียดของเขา โป่งน้ำท่าปาย ความลับจากใต้พิภพนะคะ อ่านได้เลยเขาจะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
ไม่หมุนเลย
มีความร้อนระดับความร้อน จะเป็นชั้นเป็นชั้นของเขานะจะเป็นชั้นอะไรชั้นหินหลอมเหลว ความร้อนชั้นหินที่มีรูพุน น้ำร้อนยิ่งยวด น้ำใต้ดินไอน้ำ นั่นนะ
กระโดดลงไปเลยพี่
เอาไปเลยให้ต้องให้พี่เกลือลองดูก่อนเนี่ยนึกอีกจะลองตาม <laughs> อันนี้ควร
พี่จะได้เป็นคนแรกไง
โอ้ไม่ได้หรอกให้เกียรติอาวุโสก่อนแล้วกัน เดี๋ยวสิอันนี้น้ำร้อน เดี๋ยวลองเราจะเอาลองเอามือจุ่มจุ่มจิ้มจิ้มไปดูเนาะมันจะร้อนจริงแค่ไหน
ลูกอ้าว
ถูกแล้ว ถ่ายรูปไหม นี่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 
อื้อหือ
มา นี่นับได้โอ้โห สวยว่ะ เอามาไหม
ร้อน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 
ลงไปทำไมเบ็ด
ตาไงซอสเอามา
ซูมนี่ซูมดูนี่เห็นไหม ดูจากควันก็รู้แล้วไม่กล้าเอามือจุ่มหรอก ชนิดที่ว่าเอาไข่ เข้าไปลวกเลยอะ สุกเลยอะ อันนี้
มี
อันเนี้ยมีเพื่อนเนี่ยกูไม่มีเพื่อนมึง
มี ดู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  ลวกสดๆแล้วตา ไหน
มันมีทั้งไข่ต้มและไข่นกกระทาเลยเหรอ
แต่ไข่นกกระทามันน่าจะ
ไข่นกกระทาน่าจะเร็วกว่า ไข่ไก่มันลูกใหญ่
ไม่ได้
อันนี้ไม่ขอไว้เฮ้ยนี่เลยกัน
โกงเลย
อ๋อเขาเตรียมไม้ไว้ให้เราเรียบร้อยเลย <laughs> สำหรับลวกไข่
พอดีเลย ไข่ลวกอ่ะเนาะ อย่างนี้นี่ต้องเป็น
กี่นาทีเนี่ย
10 นาทีป่ะน่ะ
เรา ประมาณกี่นาทีแล้วเราเอาลงไปเมื่อกี้
ลองไข่นกกระทา ป้าไข่นกกระทาอยู่ในนั้นเหรอ
น่ะ
นั่นยังไม่สุก
อาปิตาลงไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
สุกละนกกระทา
เอามาลองทดสอบดูหนึ่งลูกว่าสุกหรือยัง
มาใครจะกินถั่วก็มา
ลูกเล็ก
ลุงส่งยังลุง
แม่หลวงเอ็ม ไม่สุกนะ
สุกไม่ดี
โอ้ จุ่มแป๊บเดียวเองได้ไง ฮะ มันไม่ค่อยร้อนนะ
เอาใส่นี่เอาใส่รวมนี่
ร้อนไม่สุกเลย
เออใส่รวม
แต่ต้มนานๆทิ้งไว้สัก10 กว่านาทีแล้วน่ะลุงขนาดเป็น20 นาทีแล้ว
เนาะ
มาถึงนี่ก็ต้มเลย
โอ้เธอไปตรงนั้นมันนั่นเลยนะ
ยังไม่ถึง 10 นาทีงั้นน่ะ
นี่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ลงง่ายกว่า
ลมเปลี่ยนทิศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นควันปลิวมาอีกทางหนึ่งใครโดนควันก็จะร้อนๆหน่อยเนาะ
ยัง
ไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวมา เตรียมแต่
อันนี้จะเป็นเพื่อนๆที่มาด้วยกันนะคะหนึ่งลำรถเมื่อกี้เนาะอ่ะเป็นญาติใครบ้างเพื่อนใครบ้างพี่น้องใครบ้างก็ดูเองแล้วกันเนาะ ป้า ไปต้มไข่กิน
กินไข่นกกระทานี่แหละ
ชื่อน่าจะถ่ายข้างหลัง
ห้ามตายแล้วห้ามนำอาหารมารับประทานบริเวณนี้
บนหัว
เพิ่งจะเห็นป้ายโอ้ my god ใครมาที่นี่ห้ามเอาอาหารมาเครื่องดื่มมาทานนะคะแถวนี้โปรดรักษาความสะอาดห้ามใช้ถุงพลาสติกต้มไข่ห้ามโยนสิ่งของลงในบ่อน้ำร้อน อันนี้ เขาก็จะมีมาตรการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนาอยู่เนาะ ก็เอามาอ่านเอากันเองนะคะมันเยอะมาก อุ๊ยช้างน้อยน้อยจ้าช้างน้อยโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก ข้างทางติดถนนเลยนะคะเขาเลี้ยงช้างกัน <laughs> ช้างหมู่บ้านนี้เขาเลี้ยงช้างด้วยนะเห็นไหมช้าง เขาย่ออยู่ ลูกช้าง